พี่ทองแท้ไล่เล่นนะคะทุกคน น้องไม่ได้กัดนะคะ น้องเขาหยอก อันนี้คือแม่เหมียวนะคะ แม่แม่ส้มนะคะที่เขามีลูกสามตัวแล้วเขามาคลอด ที่เขาให้อะไรนะ ให้นม อยู่หลังบ้านนะคลิปเกาะหน้านั้นนะคะทุกคน เนี่ยเขาก็มากินบ่อยๆเลยค่ะเดี๋ยวนี้ เย็นๆดูลูกเขา ลูกเขาก็สนิทกับ เด็กๆที่บ้านเลยนะเดี๋ยวนี้ วิ่งเล่นกันใหญ่เลยค่ะเนี่ยอิ่มละ ดูดูเขาไม่ได้กลัวเรานะคะทุกคน คือสงสัยเขาชินเรามั้ง เขาเห็นเราเขาก็ไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็ไม่ไปใกล้เขา ดูเขานั่งมอง ดูเขาร้อง ร้องหาแม่เขา พี่ร่ำรวยมาแล้วทุกคน ดูพี่ร่ำรวยจะฝ่าด่านมาได้ไหม พี่ร่ำรวยค่ะมา เราดูพี่ร่ำรวยนะคะทุกคนว่าพี่ร่ำรวยจะมาได้ไหม เราดูพี่ร่ำรวยค่ะพี่ร่ำรวยจะมาได้ไหม เขาจะมาได้ไหมมาได้อยู่ค่ะ แต่แม่เขาค้างใส่ ไอ้ แม่ของแมวส้มอะค่ะเขาค้างใส่น้องร่ำรวยเมื่อกี้ คิดว่าน้องร่ำรวยจะไปทำร้ายลูกเขา รวยมาหาแม่ลูกมา รวยมานี่มานี่ลูกรวยมาหาแม่ทางนี้ลูกโอเค รวยมาทางนี้ครับ รวยมาหาแม่ครับมา รวยมาหาแม่มา รวยมาเลยลูก พี่รวยไม่กล้ามาเขากลัวไอ้ แม่แมวส้มทำร้ายนะคะทุกคนดู เขาน่ารักมากเลยเนาะน้องร่ำรวย รวยมาหาแม่มาลูกมา ดู ดักทางลูกหมดเลย แมวส้มดักทางเด็กๆหมดเลย เขาไปทางอื่น น้องร่ำรวยหลบค่ะ หลบ แมวส้มขวางทางหมดเลย ดูวิ่ง ฝนตกนะคะ พื้นน่ะ พื้นที่เปียกๆอ่ะ คือเมื่อคืนฝนมันตก ไปละไปละไปละทุกคน กินเสร็จก็ไปละ รวยไปเลยลูก พี่ลำรวยไม่กล้ามาเลย นะตรงพื้นที่เปียกมันคือฝนตกเมื่อคืนนะคะฝนตกใส่ พื้นยังแฉะอยู่ พี่ลำรวยอยู่ในอยู่ตรงกำแพงไม่กล้ามา ลงมาแล้วเอาไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ลำรวยเนี่ย แมวเล็ก แมวส้มเล็กทุกคนโอเคคิดว่าพี่ลำรวย ดูไปละ ไปละไปหาแม่เขาละ ไปละข้างหลังค่ะ จะอยู่ข้างหลัง ส่วนใหญ่เขาจะเล่นข้างหลังกัน <laughs> มาแล้วเหรอลูกเอ้ยเก่งยังเลย เก่งยังเลยลูกแม่